Yeah. Haha. 2006. I'm Rain. I'm back.
ช่วง What's Up วันนี้นะครับ เราจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูบรรยากาศกิจกรรมดีๆ อย่างแบรนด์ Cheers Up กับแบรนด์ซุปไก่สกัดเพื่อให้กำลังใจน้องๆในช่วงสอบ โดยมีทีมแบรนด์ Cheers Up Troop มาให้กำลังใจด้วยแบรนด์ซุปไก่สกัด
Without you. 나 자신을 추스려 보려고 애를
โอ้โห เห็นน้องๆ มุ่งมั่นตั้งใจกันขนาดนี้นะครับ ทางแบรนด์ก็ไม่พลาดที่จะเตรียมความพิเศษสุดมาฝากน้องๆกัน ด้วยกำลังใจจากพี่โต Saksit Vejsupaporn
การสอบนะครับก็เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเจอในชีวิตนะครับก็ผมคิดว่ามันก็เป็น ข้อบททดสอบอันหนึ่งความจริงแล้วการสอบเนี่ยไม่ได้สอบเกี่ยวกับวิชาอย่างเดียวนะครับมันสอบเกี่ยวกับตัวเราด้วยสอบความตั้งใจสอบความสามารถสอบความมุ่งมั่นกับตัวเองว่าเราตั้งใจแล้วเรามีความมุ่งมั่นที่จะอยากทำชีวิตของเราให้มันดีขึ้นขนาดไหนครับผมก็อยากจะขอยืนยันคำเดิมนะครับที่ผมพูดเกือบทุกวันอยู่แล้วนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆขอให้เตรียมพร้อมขอให้ตั้งใจนะครับขอให้ เกรดออกมาอย่างที่ต้องการนะครับผมก็สู้ๆครับผมทำให้ดีที่สุดนะครับโชคดีครับ
สำหรับเพื่อนๆ หรือน้องๆ ที่กำลังขมักเขม้นกับการสอบอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสอบสนามไหน แบรนด์และอุตลุดจุดฝันเนี่ยก็ขอเชียร์กันขาดใจเลยนะครับ และถ้ามีกิจกรรมดีๆ อย่างนี้อีก รับรองครับว่าเราเนี่ยจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆ ดูกันอย่างแน่นอน